ขึ้นชื่อว่ากีฬาและลูกวอลเลย์บอลกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทย และทีมชาติเยอรมันในวันนี้ ทีมชาติไทยของเราทำได้ดีที่สุดแล้ว แพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 3-1 เซต และมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่ากองเชียร์ของชาวบราซิลเข้ามาชมและเชียร์ทีมชาติไทย สังเกตได้จากเสียงยินดีและเสียงโห่ร้องทุกครั้งที่ทีมชาติไทยได้แต้มนั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Update Studio ทุกท่านก็คงเป็นไปตามที่หลายๆท่านคิดเอาไว้แล้วนะครับว่านักตบสาวทีมชาติไทยของเรายังต้องอาศัยความแข็งแกร่งและการปรับตัวภายในทีมเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการแข่งขันนักกีฬาชาวยุโรปที่มีร่างกายค่อนข้างสูงและยังเป็นการบ้านข้อใหญ่ให้กับทีมงานสตาฟโค้ชของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนั่นเองในการแข่งขันในแมตช์ต่อๆไปซึ่งแมตช์นี้ต้องยอมรับว่าผลของการแข่งขันทีมชาติไทยของเราพ่ายไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-20 25-13 ในเซตที่ 2 และกลับมาได้เซตในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 19-25 ซึ่งเซตนี้เองนะครับที่ทำให้เห็นถึงศักยภาพของบอลเร็วของทีมชาติไทยที่ค่อนข้างเล่นได้ดีนะครับและมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงและทีมชาติไทยของเรานะครับก็อาจจะพูดได้ว่าสามารถทำได้ดีในเซตที่ 4 แต่ก็แผ่วปลายนะครับในช่วงที่คะแนน 20 ซึ่งทางทีมชาติเยอรมันทำคะแนนได้มาเทียบแล้วก็แซงขึ้นไปแล้วก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ 25-23 ทำให้มีผลนะครับในการเก็บชัยชนะไปด้วยจำนวน 3-1 เซตซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทางผู้เล่นของเราไม่สามารถที่จะทำคะแนนผ่านบล็อกที่มีความสูงของทีมชาติเยอรมันไปได้ทำให้เยอรมันได้แต้มจากการบล็อกเป็นส่วนใหญ่และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าบอลเร็วของทีมชาติเยอรมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพและก็รายการเสิร์ฟที่แรงและหนักจากคนตัวสูงก็มีผลที่ทำให้เกมของเยอรมันค่อนข้างจะดีกว่าสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับเท่าที่เห็นผู้เล่นของเราก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพให้ชาวโลกได้เห็นนะครับว่าถ้าอยากจะเล่นกับทีมชาติไทยไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับก็อยากจะให้หลายๆท่านนะครับส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 16 เดือนมิถุนายนเวลาเที่ยงคืนนะครับที่จะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในลำดับที่ 2 ของ World Ranking นั่นเองและเชื่อเหลือเกินว่าผู้เล่นของเรายังมีดีที่จะให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกได้ติดตามชมและก็เชียร์ไปด้วยกันและยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในการต่อสู้ในแมตช์ต่อๆไปซึ่งผลของการอัปเดตคะแนนและก็ตารางการแข่งขันนะครับหรือลำดับของ World Ranking ของทีมชาติไทยจะได้นำมาแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปสำหรับวันนี้ท่านใดนะครับที่มีข้อคิดเห็นใดๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและฝากกดติดตามสำหรับช่อง Update Studio ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ